ผมคือไอ้ส้มครับ ผมคือเจ้าส้มครับ เนี่ย ร้องเสียงดีดีกินข้าวก็ร้องอยากคุยอยากพูด จะเป็นคนอยู่แล้วผมอะ มันเป็นส้มขาวนะครับสวยนี่ สวยงามมาก จะเป็นคู่กรณีกับ มั่งคั่งตัวขาวนะครับอันนี้เขาเป็นตัวผู้ อันเนี้ยจะกินหัวปลาทูชอบ เป็นไงใช่ไหมส้ม กินปลาทูไหม เอาอยู่ เอาอยู่ มา วันนี้โชว์ความหล่อหน่อยสิเราอะ โชว์ความหล่อหน่อย มานั่งตรงนี้ มาโชว์ความหล่อตรงนี้มา หล่อไหม เราหล่อไหม กินข้าวไหมวันนี้ กินอะไรดี กินปลาทู เอาตัวหรือเอาหัวนะเช็ดขี้ตาหน่อย เช็ดขี้ตาหน่อย โอ้ เช็ดขี้ตา ไหนอ้วนไหม เราอ้วนหรือเปล่า กินปลาทูโอ้ตัวใหญ่ใหญ่นี่ หล่อนะเนี่ยหล่อขาวเลยอ่ะ ใช่ไหม เราหล่อขาวเลยใช่ไหม หล่อขาว ตีกันกับมั่งคั่งไหม แย่งข้าวกับมั่งคั่ง หันหน้ามานี่ เอา ขี้หลีไอ้ขี้หลี หันหน้ามานี่สิ หันหน้ามานี่ นั่งรอๆตรงนี้ รอไหมเราอ่ะ ชื่อส้มอันนี้ส้ม ขี้โวยวายขี้ร้องหิวข้าวก็จะร้องละ เป็นแมวจรเนาะเป็นแมวจร เขาเคยมีศัตรู ชื่อไอ้ดำ หนักสุดที่ไอ้ดำมันรังแกประมาณดึกๆตีกันกับไอ้ดำก็คือ มากัดคอตรงนี้ คอเกือบขาดเลย นี่ต้องให้หมอช่วย หมอก็ช่วยกันคนละครึ่ง หมอก็ช่วยครึ่งหนึ่งหมดไป 2,000 แล้วก็มากัดแถวขาตรงนี้ แล้วก็กัดตรงหาง กัดตรงหางนี่ก็รักษาเอง ใช้ น้ำเกลือล้างแผลสด ฉีดไปฉีดมาหายเลยส้มหายเลยทีนี้ ไอ้ดำนะโดนรถชนไปละ ไอ้ดำโดนรถชนตาย ส้มเลยสบายแล้ว ใช่ไหม ส้มสบายแล้วใช่ไหม ครับ หันหน้าไปนู่นสิ อะไรวะ หันก้นมาได้ยังไง หันก้นมาได้ยังไง หันหน้าสิ หันหน้า โอ้ไอ้นี่ อ่ะเรานั่งตรงไหน นั่งตรงนี้ จะกินปลาทูไหมวันนี้ กินอยู่ แล้วเดินไปไหน จะคุยด้วยแล้วเดินไปไหน โอ้ เห็นมีตัง เห็นมีตังไหม เห็นไอ้มีตัง เห็นมีตังไหม ไปพาไปเล่นกับมีตังมา มา ไปเล่นกับมีตังอ่ะ มีตังมันอยู่ทางนู้น เร็วๆ มา นู้นอ่ะ มีตังมันอยู่นู้นมา มา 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 เร็วเร็วเร็วไปเล่นมีตังอ่ะ นู้นอ่ะมีตังมันนอนนู้น ไป ไปเล่นกับมีตัง ไป เออ เห็นไหม ไม่ไปแล้วเหรอ ไม่ไปล่ะ ทำไมอ่ะ จะนอนอยู่ตรงนี้ โอ้ขี้คาน กินปลาทูไหม กินปลาทูไหมเอา ปลาทูเปล่า เอาปลาทูไหม ไปเล่นกับมีตัง ไป น่ะมีตังมันอยู่น่ะ มา มา มาไปเล่นกับมีตังมา มา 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 มีตัง มีตัง มีตังมีเพื่อนเล่นไหม มีตัง
我们
มีตัง
他名字叫
มีตังครับ
咪当。
มีตัง ฮะ
แมวหนู
แมวหนู
เอาแม่หนูเองเหรอ
แล้วหนูชื่ออะไรล่ะคะ
ชื่อมีตัง
แล้วตัวหนูชื่ออะไร
ชื่อยี่หว่า
ยี่หว่า กี่ขวบแล้วคะ
8
8 ขวบ 8 ขวบชั้นไหนเอ่ย
ป.3
ป.3 โอ้เท่ากับพี่เหนือเลยไม่ได้เจอพี่เหนือเนาะ พี่เหนือก็ป.3
มีตัง
<laughs> มีตัง
มิมิ มิมิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็นอะไรอ่ะอ๋อ
มีตังแปลว่า
เพื่อน
<laughs> โอ้เขาเจอกัน
เพื่อน
เขาเจอกัน
ตอนหนูเด็กๆมันก็มาตรง
他可爱
<laughs> เอาเล่นด้วยกันเร็ว คนหล่อเอาตัวสีน้ำตาลเหมือนกัน มีตังมันอ้วนนะ
กันเมื่อก่อน
มีตังมันอ้วนอ่ะ เดี๋ยวให้พี่ยี่หวาเล่นด้วย
มันเป็นเพื่อนกัน
ส้ม ฮะ
เมื่อก่อนมันตรงนี้มันไม่ได้มีคน แล้ว
แล้วไงคะ พี่ยี่หวาป .3
ไอตัวนี้มันไปด้วยกันอ่ะ
นี่ไง
ไปด้วยกัน
ไอ
ไปด้วยกัน
อ่าเผาล่ะ
นี่ ไปแล้ว
บ๊ายบาย
ไอมีตังมันมาหาสาว มั่งคั่งอยู่ในบ้าน มันชอบมั่งคั่ง <laughs> มีตังมันชอบมั่งคั่ง
มีตัง
นู่นครับบ้านมีตังอยู่นู่นท่านผู้ชมนี่บ้านมีตัง บ้านมีตังอยู่นู้นตัวสีน้ำตาลอันนี้บ้านมั่งคั่ง <laughs> อันนี้บ้านของมั่งคั่งอยู่นี่
ตั้งแต่เมื่อก่อนแล้ว
อันนี้พี่ยี่หวา
ก็เลยเก็บมีตังไว้
อ๋อ
เพราะมีตังชอบออกจากบ้านแล้วบางครั้งอ่ะหาไม่เจอ
เอา หาไม่เจอ
บางครั้งก็มีแผล
มีแผล เฮ้ยมันตีกันกับไอ้ดำไหมอ่ะ
ใช่เวลา
ไอ้ส้มมันเคยตีกันกับไอ้ดำ
เคย ใช่
แมวดำใช่ไหมโอ้ศัตรูเดียวกันเลย
ใช่ มันอยู่ในบ้านกันอ่ะแต่ว่ามีตังอ่ะก็คือแบบ นอนอยู่เฉยๆใช่ไหมไอ้แมวดำอ่ะใช่ไหมมันขู่แต่ว่าแมวหนูเฉยๆอ่ะ
แล้วรู้หรือยังว่าแมวดำมันตายแล้ว มันโดนรถชนตายที่นู่น โดนรถชนตายไปแล้วเพราะนั้น
หนูยังไม่รู้เลยอ่ะ
อู้มันชนไป
หนูไม่ค่อยออกบ้าน
เป็นเดือน2 เดือนแล้ว
โอเค
มันชนตายที่สวน กลางหมู่บ้าน
หนูไม่รู้เพราะว่าหนูไปแพร่มา
อ๋อค่ะไปแพร่มาเนาะเอามีตังไปด้วยใช่ไหมอ่ะ
เพราะโรงเรียนหนู ไม่ได้เอาไป
อ๋อ
ก็คือหนูอยู่แพร่เพราะครูหยุดให้หยุด30 วัน
อืม
ตังไปไหนล่ะต้องไม่รู้
นี่ ไอ้ส้มมันอยู่ตรงนี้ ส้ม
มันไม่ได้เห็น
ส้ม
นานๆ
ส้ม ส้ม ส้มทำ YouTube แมว ทำ YouTube เรื่องแมว ส้มมานี่มา ต้องมีเพื่อนเล่นเยอะแล้วเนาะ เจ้า มีเพื่อนเล่นเยอะแล้วเจ้าอี
แมวหนูอายุ50แล้ว
อายุ50แล้ว แมวอายุ50ดอกไม้ ส้มมีเพื่อนเยอะเนาะเรา
ไม่ได้เจอกันนาน
เจ้า ส้มนี่คุยดี คุยดีเสียงนี่ ฟังไปฟังมาเหมือนคนพูดเลย
ตอนเช้ามีตังอ่ะมันแบบพอหนูปล่อยออกมาใช่ไหมพอหนูวิ่งตังวิ่งมาข่วน
คนใครอ่ะ
หนู
คนหนูคนเหรอ
ไม่ก็คือแบบ
มันตกใจมั้งมันดีใจมั้ง
ไม่ก็คือตอนเช้ามันไม่ได้ออกกำลังกายมันยืดเส้นยืดสาย
เอ อ กินเยอะใช่ไหมมีตังอ่ะ
ใช่
มันอ้วนกินเยอะ
กินเยอะ
มันจะมาหามั่งคั่งเดี๋ยวจะไปปล่อยมั่งคั่งนะ หิวข้าวยัง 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 หิวข้าวแล้ว กินปลาทูไหม เรากินปลาทูเปล่า กินอยู่ โอ้ นี่หล่อเหมือนกันนะนี่ มีเพื่อนแล้วมีเพื่อนชื่อมีตัง ใช่ไหม เออนั่นนะ นั่นนะ มีตังกลัว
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 มันเอามือมาแตะตรงนี้ มือมีตังเปื้อนหมดเลย
มีตังเปื้อนหมดเลยมีตังกลัว กลัวพี่ส้มเหรอ
ไม่มีตังกลัวอ้าวนั่น
กลัวส้ม โอ้ยมาแล้วมาแล้ว ตังมาแล้ว
อยากเข้าบ้านพี่เอ็นเจ
ตังมาแล้ว เห็นมีตังมาแล้ว มีตังมาแล้ว มีตังอ้วนๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอา เฮ้ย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  นั่นแน่ มีตังเอาเล่นกับส้มเล่นกับส้ม เล่นกับส้ม เล่นกันดีๆนะ
เคยเล่นกัน แต่มันก็เดินไปด้วยกันอยู่
เล่นกันดีๆนะ ครับ
มันไม่เคยกลัวใคร
ส้มครับ ตังไม่เคยกลัวใคร โอ้ยมันตัวอ้วนตัวใหญ่เลยดู เฮ้ยมันตัวใหญ่ ตัวใหญ่อ่ะ
กลัว
อ่ะ
มีตังเมื่อกี้มีตังมันยกแขนขึ้นจะตี เมื่อกี้มันไม่ได้เอาแบบ ข่วนนะมันเอามือมาแตะ
เฮ้ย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 ไอ้ยะไอ้ยะเอา อะไรนะ เอามือไปแตะหางเปิ้ล เหรอเหรอเหรอเอา
แมวหนูเลี้ยงในบ้าน ไม่ใช่เลี้ยงในบ้านเลี้ยงข้างนอกหนูผิดอ่ะ
แล้วมีตังนอนไหนหนู
นอนนอก
นอนนอกเคยเอานอนในห้องก่อน
ไม่ก็คือหมายถึงตอนเด็กอ่ะ
อ๋อ
ก็คือไม่เคยนอนในห้องก็คือเพราะมันจะเป็นฝุ่นเนี่ยพอตอนที่หนูนอนหลับอยู่ในห้องแม่ใช่ไหม
ใช่ ใช่ มันเป็นขนเป็นฝุ่นเอาไล่ตามกันไปแล้ว มาแล้วครับปลาทูของพี่ส้ม รางวัลนี่ เป็นหัวปลาทู เวลากินก็ แบบนี้ต้องคาบลงไปที่พื้น มาแล้ว รางวัลของพี่ส้ม นี่ หัวปลาทู หัวปลาทูเวลากินต้องทำไมลงพื้น เวลากินในส้ม ส้มจะเอาหัวปลาทูลงพื้น ทุกทีเลย ใส่ถ้วยให้จะเอาลงพื้น เนาะ กินแปลกเนาะตัว กินยังไปกินเลย กินดิกินดิ มัวแต่มาเล่นเนี่ย เดี๋ยวว่าฟินมันกินนะ ฟินมันกินนะเร็วเร็ว เร็วเร็วส้มเร็วเร็ว หัวปลาทูของเองอ่ะ